สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NO สาระมีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายฟรีสายเติมนะครับ วันนี้ก็มีแพลตฟอร์มมาแนะนำนะครับ วันนี้แพลตฟอร์มเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับ ใครสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เขาจะมีคะแนนนะครับ คะแนน ปัจจุบันนะครับ เขาจะให้ 60 คะแนนนะครับ เราต้อง สะสมคะแนนให้ครบ 100 นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ แล้วก็ รายได้ก็ต้องมี 50 USDT ขึ้นนะครับ ถึงจะถอนได้นะ อันนี้ผมก็ครบ100นะครับ ปัจจุบันนะ เดี๋ยวผมจะ ลองมาทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ไปที่บ้านนะครับ ตรง Home นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับ ของเราจะเป็น VIP 0นะครับ สายฟรีนะครับ นี่ครับแบบสอบถามที่เขาจะให้ทำนะครับ มันจะมีบอกนะครับ VIP อะไรนะครับ อันนี้ VIP 1นะครับ 0.7 นะครับ VIP 2 ก็ 1.2 นะครับ ของเราเป็น VIP 0 ก็คือ 0.5 นะครับ ต่องานนะครับ วันหนึ่งจะรับได้ 4 งานนะครับอันนี้เราก็กดมา ที่แบบสอบถามนะครับ อันที่2นะ อันนี้เป็นเราก็กด VIP 0นะครับ ข้างบนนะ แล้วก็กดเข้าไปทำเลยครับ 4 งานนะครับ ทำไม่ถึง2 นาทีเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เราก็กดไปเลยครับ มั่วๆไปนะ ยังไงก็ผ่านนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผ่านไปแล้วงานนะครับ งานที่2นะ ทำง่ายมากนะ <laughs> ไม่ถึง2 นาทีนะ 4 งานนะ ได้รับไปแล้วนะ2 US นะ เดี๋ยวอันนี้ผิดพลาด ทำไม4 งานงานละ 0.5 นะครับ ก็จะเป็น2 US นะครับ วันหนึ่งนะครับนี่ผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมทำของเก่าอ่ะ อัน กดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผ่าน น่าจะไปกดอันงานเก่านะ มันก็เลยนั่น กดไปเรื่อยๆครับมั่วๆไปนะ อันนี้เสร็จอีกแล้ว หนึ่งงาน อันนี้งานที่3ที่4ป่ะนะ กดไวจัดนะ กดงานไวจัดนะ โอเค โอเค แสดงว่าครบแล้วนะครับ4 งาน เราอันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ การอัปเกรดนะครับเวอร์ชัน3นะครับVIP 0คือสายฟรีของเรานะครับVIP 1 59นะครับ59 US นะครับ59 US นี่ก็ เดี๋ยวเขาจะมีบอกนะครับ นี่กดเข้าไปนะ อัปเกรดนะครับ59นี่ได้5งานนะครับต่อวันนะครับ รายได้ต่อวันคือ3-4 US นะครับ เดือนละ 90-120 นะครับก็มาดูตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเป็นสายฟรีนะครับ มาดูของฉันนะครับ คะแนนปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้วันละ1คะแนนนะครับ เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ100คะแนนนะครับ ที่เมื่อกี้นี้มี69นะครับ เพิ่มไปเป็น2ดอลลาร์เป็น71ดอลลาร์นะครับอันนี้ผมลองมาถอนให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก่อนจะถอนเงินได้นะครับ เราต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับ ไปตั้งค่าก่อนนะครับ ความปลอดภัยของบัญชีนะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเรารหัสผ่านเราไม่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่เปลี่ยนรหัสผ่านทันทำธุรกรรมนะครับ คือจะถอนนะครับ เราต้องตั้งธุรกรรมก่อนนะครับ เป็นเลข6หลักนะครับ อันนี้ต้องจำให้ดีนะครับ ถ้าผิดนี่คือถอนไม่ได้ครับ ต้องไปติดต่อแอดมินกันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็การตรวจสอบกระเป๋านะครับ อันนี้จะถอนกระเป๋าผ่าน TRC 20 นะครับ อันนี้ผมแอดกระเป๋าไปเรียบร้อยนะครับ เป็นของ Binance นะ TRC 20 นะ เพื่อนๆมีกระเป๋าของสตังโป Bitkub ก็ได้ไม่แน่ใจนะ Bitkub มีหรือเปล่านะ TRC 20 นะครับ แต่ของผมเป็น Binance นะ TRC 20 นะ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะถอนให้ดูนะครับ เพราะถึงคะแนนปัจจุบันถึง100คะแนนแล้ว แล้วก็มียอดที่ทำเกิน50แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้อีกทีนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ตรงไปตรงบ้านก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงคู่มือนะครับคำถามว่าฝากถอนเนี่ยต้องฝากถอนยังไงวิธีการฝากถอนต้องกดไปดูนะครับ ของเรา VP 0นะครับ VP 0ค่าธรรมเนียมการถอนคือ 60% นะครับ สมมุตินะครับเรามี100 US นะครับโดนค่าธรรมเนียมไป60เราก็จะถอนได้แค่10 USDT นะครับสำหรับ VP 0นะครับ แต่สำหรับสายเติม VP 1ก็ถอนได้ 50% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เราสายฟรีนะครับ <laughs> เราก็ไม่ต้องสนใจนะ เพราะยังไงก็ฟรีอยู่แล้วทำไม่ถึง2นาทีต่อวันนะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดไปที่ของฉันนะครับ ไปที่ถอนนะครับ withdraw นะครับ อันนี้ช่องทางการถอน TRC 20 นะ แล้วก็การถอนผมกดทั้งหมดนะครับ กระเป๋านี่ลองดูให้ดีนะครับ บางทีมีตกหล่นตรงไหน เพราะว่าตอนเราแอดไปนะ ถ้าจะเป็นกระเป๋าต้องไปติดต่อแอดมินนะ วงเงินการถอน 50 นะครับ ขั้นต่ำนะ อันนี้ผมมี 71 นะ ถอนได้แล้วนะ แล้วก็กดส่งไปเลยนะ รหัสตรงนี้นะครับสิ่งสำคัญนะครับที่เราตั้งนะ ต้องจำไม่ได้นะครับ โอเค การถอนเงินเสร็จก็เราตรวจสอบการชำระเงินนะครับ อันนี้คือกดถอนไปเรียบร้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าประมาณกี่วันนะ แต่ที่ ก็ประมาณเขาว่าไม่เกิน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คนที่ถอนไปล่วงหน้าเขาบอกไม่น่าเกิน 2 วันนะครับ แต่เต็มที่ก็ประมาณ 24 ชั่วโมงนะ ในการถอนตอนแต่ละครั้งนะครับ ของเรานะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รายได้ฟรีๆแบบนี้นะครับทำแค่แป๊บเดียวไม่ถึง 2 นาทีต่อวันนะ สะสมให้ครบ100คะแนนนะครับ แล้วก็ยอดทำให้ได้ 50 US นะครับแค่นี้ก็ถอนได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งสมัครไว้ข้างใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ